การแข่งขันฟุตบอลประเพณีชิงโล่พระราชทาน ระหว่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน กับมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา เป็นประเพณีที่จัดต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลานานกว่า ห้าสิบ ปี โดยมีจุดเริ่มต้นมาจากคณาจารย์ของทั้งสองมหาวิทยาลัย ซึ่งการจัดการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ มีจุดมุ่งหมายเพื่อสร้างความสัมพันธ์ สานความสามัคคี และความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน การแข่งขันฟุตบอลประเพณี ระหว่างคณาจารย์ของทั้งสองมหาวิทยาลัย จัดขึ้นครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ณ สนามมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา การแข่งขันในครั้งนั้นได้เสร็จสิ้นลงด้วยความเรียบร้อย ผลออกมาเป็นที่น่าพอใจอย่างยิ่ง ด้วยเหตุนี้ คณาจารย์ของทั้งสองมหาวิทยาลัย จึงมีความเห็นตรงกันว่า ให้มีการจัดการแข่งขันขึ้นอีกในปีต่อๆไป โดยมีข้อตกลงว่า ให้มหาวิทยาลัยทั้งสอง สลับกันเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันคนละปี ให้มีการจัดเลี้ยงอาหาร จัดการแสดงรื่นเริง จัดขบวนพาเหรด และจัดการแข่งขันฟุตบอลหญิง ก่อนการแข่งขันฟุตบอลประเพณีชิงโล่รางวัล ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง คณาจารย์ของทั้งสองมหาวิทยาลัย ได้ร่วมกันขอพระราชทานโล่จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อเป็นรางวัล และเป็นสิริมงคลแก่การแข่งขัน จึงได้ตั้งชื่องานนี้ว่า งานฟุตบอลประเพณีชิงโล่พระราชทาน ซึ่งนับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นอย่างหาที่เปรียบมิได้ เนื่องจากมีมหาวิทยาลัยเพียงสองแห่งในประเทศเท่านั้น ที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทานโล่รางวัลการแข่งขันฟุตบอลประเพณีแก่สถาบันการศึกษา ซึ่งได้แก่ ฟุตบอลประเพณี ระหว่างจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย กับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และฟุตบอลประเพณี ระหว่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน กับมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ตลอดระยะเวลากว่า ห้าสิบ ปีของการจัดการแข่งขันฟุตบอลประเพณี ถึงแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของการแข่งขันไปบ้าง แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ฟุตบอลประเพณีก็ถือว่าเป็นประเพณีที่มีความศักดิ์สิทธิ์ สร้างความภาคภูมิใจ และเป็นประเพณีที่อยู่คู่สองมหาวิทยาลัยตลอดไป